เปิดโฮมสเตย์นายจันหนวดเขี้ยว ความสุขสุดท้ายที่ทำก่อนเสียชีวิตกะทันหัน เรียกว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับจรัญ งามดี นักแสดงที่แจ้งเกิดจากบทนายจันหนวดเขี้ยว จากภาพยนตร์เรื่องบางระจันเมื่อปี 2543 โดยจรัญ งามดี มีลักษณะร่างกายกำยำแบบชาวไทยและหน้าคม จึงได้เห็นเขารับบทในแนวย้อนยุคอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง และทำเอาช็อกปิดตำนานนายจันหนวดเขี้ยว เมื่อได้รับรายงานว่าจรัญ งามดีเสียชีวิตกระทันหัน โดยพบว่าเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกา จรัญ งามดียังได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าทำงานวนไป ความสุขที่เราหาได้ เสร็จแล้ว 5 ห้อง หลังที่ 6 7 8 เหลือเก็บงาน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฮมสเตย์ของจรัญ งามดี หรือนายจันหนวดเขี้ยว ความสุขสุดท้ายที่ทำก่อนเสียชีวิต โดยปัจจุบันจรัญ งามดี ก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านละจันโฮมสเตย์จังหวัดกาญจนบุรี และยังคงรับงานแสดงอยู่ โดยใช้เวลาว่างจากคิวงานแสดง มาต่อเติมห้องพักระจันโฮมสเตย์ก่อนจะมาเสียชีวิตไป สุดท้ายทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจ และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ